สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ที่นี้อยู่ที่หวยลาวนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายน มาสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ดบนออกสองสามแปดล่างหกสอง สูตรที่ให้ไว้เข้ามาสูตรเดียวนะครับ เด่นบน เข้าเลขสอง ตัวนี้นะครับเป็นเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนเข้าเลขสองนะครับเลขสองมาหลัก ร้อยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ สรุปเลขเด็ด เด่นบน ศูนย์ สอง เจ็ด เด่นล่าง เจ็ด เก้า สอง เด่นบนล่าง เจ็ด ศูนย์ สาม ใช้เลขศูนย์นะครับ จัดชุดวัดใจสองตัวบนเลขเจ็ดจัดชุดวัดใจสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่างเป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกันสองงวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรคือสิบบน สิบล่างเป็นสิบบน สูตรคือสิบล่างบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวก เด่นรวมบนล่าง สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ลายสองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับสองตัวบน ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็สอง เจ็ด กันเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า กันเบิ้ล เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสองตัวบนกับสองตัวล่าง เป็นสามตัวบนนะครับ สูตรใหม่เข้ามาด้วยกันสองงวดจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เด่นสามตัวบน หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็ สองหกเจ็ด สิบชุดด้วยกันนะครับสามตัวโต๊ด ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางหวยลาวนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวจะเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีให้ด้วยกัน สองแนวทางนะสำหรับหวยลาว แบบเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก สำหรับหวยฮานอยนะครับจะมีด้วยกันให้ถึงสามฮานอยด้วยกันนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับตัวแรก ฮานอยธรรมดานะครับหรือว่าฮานอยปกตินะครับตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ